สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวการติดฟิล์ม gopro hero สี่ ซิลเวอร์ นะครับ โดยใช้ฟิล์มโฟกัส อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้จะมีผ้าเช็ดทำความสะอาด สกอตเทปครับ ก่อนอื่นเลย
Wait นะ I see.
เช็ดหน้าจอพื้นผิวให้สะอาด
เอ้ยถามราคา
โดยใช้ผ้าแห้งสะอาดๆนะครับเช็ด
Original
ถ้าหน้าจอสกปรกมาก เราสามารถใช้น้ำยาเช็ดกระจกได้นะครับ
Wait wait wait.
ฟิล์มนะลอก layer ที่หนึ่งออก
ดัดไอ
แล้วก็แปะลงไป
อันนั้นเท่าไหร่อ่ะโน้ตสองตัวเท่าไหร่
นะฮะ
มีตัวหนึ่งไม่ทำเลย
จริงๆ ถ้าเราจะติดให้ง่ายกว่านี้เราสามารถตัดฟิล์มสามชิ้นนะ ให้แยกออกเป็นชิ้นๆได้นะครับ จะทำให้ติดง่ายขึ้นนะครับ ฟิล์มในหนึ่งชุดจะมีอยู่สามชิ้น เสร็จแล้วลอก layer ข้างบนออก
รู้สึกว่าพี่วันนี้จะสูงขึ้นนะเนี่ยพี่
เสร็จแล้วครับ ต่อไปชิ้นที่สอง
Original have one year warranty. Shop worldwide warranty. This one different five thousand baht. One thousand five thousand. เอ้ย one thousand five hundred baht. Different. Second hand no have warranty. Yeah, different. Second hand.
ง่ายๆ
New one.
สองชิ้นเสร็จแล้ว
Different. One thousand five hundred.
เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับติดที่หน้าจอ Housing
Okay, I last price for you. Yeah. New one, new one. I have white color.
Fifty baht.
เสร็จแล้วครับ
I have white color.